ก็แกตอนแรกแกบอกว่าหน้าที่ของเราคืออะไร ของฉันก็คือเสิร์ฟ
ก็แบบมันแบ่งแล้วไง
และของแกคือทำอาหารให้เรา
ก็แบบ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เนี่ยก็เป็นแบบวันว่างๆของเป่าเป้ยกับตากล้องนะคะ มีหลายๆคนที่เคยคอมเมนต์มาแบบ request ว่าอยากให้เล่นเกมแบบเป็นทีมสามัคคีกันบ้าง เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเกมที่แบบเล่นกัน2คนเนี่ยมันจะเป็นเกมแข่งกันใช่ไหมเกมแบบสู้กันหรือว่าแข่งกันระหว่าง2ฝ่าย แต่เกมเนี้ยเป็นเกมที่แบบสามัคคีกันช่วยกันทำงานช่วยกันแบบ
สามัคคี
อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยจะมาลองเล่นตามคำแนะนำของน้องๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็เห็นรีวิวหลายๆคนแล้วก็ไม่เข้าใจว่า เอ้ยทำไมเขาต้องแบบทะเลาะเบาะแว้งหัวร้อนอะไรกันขนาดนั้น มันน่าจะเป็นเกมที่แบบสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวได้อย่างดีมากกว่านะคะ วันนี้เป่าเป้ก็เลยจะมาลองเล่นดูนะคะ เกม Overcooked เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกมทำอาหาร แล้วเราก็สามารถแบบเลือก character ที่เราจะเล่นได้ด้วยใช่ไหมตากล้อง เป็นเกมทำอาหารที่แบบเป็นทีมช่วยกันทำอาหารนะคะ โอ้โห
โอ้ ดาวหางดาวหางอาร์มาเกดดอน
เดี๋ยว มันเป็นแบบว่า ยุคที่แบบเมืองล่มสลายอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็มีพระราชา กับน้องหมา นี่แหละ สัตว์ประหลาดได้โผล่ออกมาแล้ว และเราก็ต้อง ตอบโต้
ใครคือเควิน
ใช่ เควินคือหมาตรงนั้นไง เควินพูดถูก
อ๋อ
เราต้องทำงานร่วมกัน
เดี๋ยวเควินเมื่อกี้ก็เห่าเฉยๆไม่เหรอ
และ ให้อาหารเดอะ
The Band โอ้ สัตว์ประหลาดมาแล้วโอ้ย
เอ้ยมันบรอกโคลี่นี่อ้าวโห หลอนมากเลย
มันก็ซิล่าเลยอ่ะเฮ้ยเร็ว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 จับมือจับมือเฮ้ย
อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็ว วัตถุดิบ pick up วัตถุดิบ
สลัดสลัดสลัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมะเขือเทศมามะเขือเทศมาเดี๋ยวฉันหั่นนั่นเอง
แบบอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ
เอากระหล่ำไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นยังไงวะนี่ผสมผสมกันผสมกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อแล้วก็ไปเสิร์ฟนี้ใช่ไหม
แล้วก็โยนใส่ปากมันอ๋อ
มันไม่กินเราเหรอวะ
จาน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 
เนี่ย
มะเขือเทศไง
อ้าวเข้าไปเลย
โอ้เร็วสัตว์ประหลาดหิวแล้วอ้าวเราไม่ต้องล้างเหรอเนี่ย
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง
กระลามเร็วกระลาม
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
เร็วเวลาจะหมดแล้ว เอาไปทำไมเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จานจานเร็วดิจานน่ะ
ก็นี่ไงแกสับอยู่เดี๋ยวนี่
มะเขือเทศเร็ว เร็วเร็วสิเนี่ยจานน่ะจานเฮ้ยใส่ปากมันดิ
โอ้ย มา โอ้ยเวลาจะหมดแล้วอ่ะโอ้ยฉันหยิบจานไม่ได้
เอ้า เร็วใส่ปากใส่ปากหนึ่งสดโอ้หมดเวลาแล้ว
ไม่ดีเลยสัตว์ประหลาด ไม่พึงพอใจ ไม่ได้รับความพึงพอใจ80คะแนนจะได้3ดาวนะ
อ่ะต่อไปพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมไหม
80คะแนนคือ3ดาวนะเราต้องได้3ดาวให้ได้
จัดไปเพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่สร้างความสามัคคีใช่ไหมแล้วเราอะ
แต่เราก็ไม่เห็นหัวร้อนเลยเนาะเราก็เล่นโอเคอะ
แล้ว เราก็สามัคคีกันมากซุปมันซุปมันซุปมัน
ค่ะ มัน
ซุปมัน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 
นี่ไงนี่ไงมันโอ๊ยแกก็ไปเอามาสับสิ
มันมีหม้อแค่อันเดียวนี่ เอาเราได้เหรออ๋อสามอันปะ
เข้าไปใช่ใช่ ใช่3อันใน1หม้อ
อ๋ออ๋อนี่ไง
โอเค
งั้นแกเป็นคนเตรียมวัตถุดิบส่วนฉัน ต้มแล้วก็เสิร์ฟ โอเคป่ะ
ได้
จัดไปพร้อมเสิร์ฟแล้วครับเงียบ นี่ไงล่ะสับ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 ถ้าเกิดเราใส่เกิน3อันมันจะเป็นยังไงแกลองใส่ดูดิ ได้ปะ
ใส่ไม่ได้มันไม่มีที่ใส่
อ๋อใส่ไม่ได้เหรอ ล้างจานแผลบ
แกเอาจานเอานี่ไปเสิร์ฟหน่อย
โอเคโอเค
เฮ้ยแกวิ่งพุ่งๆยังไงอะ
ตัวปุ่มล่างอ่ะ
พุชพุช
เอ้ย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 
<laughs> เฮ้ย
เอ้ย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 
มันกลับมาในหม้อได้ไงวะ
ขอมาอันหนึ่งครับขอมาอันหนึ่งครับ
เฮ้ยมีคนเดินอยู่ข้างๆด้วย
ไอ้หน้าเหมือนแกเลยวะจานพร้อมแล้วครับนี่
แกก็ไปเอาหม้อมาใส่ด้วยดิ
นี่ไงเราเอาจานใส่หม้อได้เลย
เออแกก็เอาจานไปใส่ของกินในหม้อไง
โอเคโอเค เฮ้ยหลบดิโอ้ย
เฮ้ย ล้างจาน
เอาละแกโยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลย โยนทิ้งเลยเลย
ฉันจะเอาไปใส่หม้อฉันยังไม่ได้สับเลยเนี่ยเฮ้ยเอาไปใส่ดิ
ใส่เลยทันเหรอ
ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ อ่ะ แฮ่ได้อยู่
สามดาวสามดาว
เย้ สามดาว
เอ้ยวู้
นี่คือด่านแรกๆนะ
ด่านแรกไปด่านต่อไป1/2เฮ้ยอันนี้แบบเป็นถนนข้ามกันอ่ะสองอันน่ะ
กลางถนนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหลบดิ
แล้วคนมาข้ามถนนไหนตรงนี้วะ
มาหันมาทางมาอะไร
ดูดิเดินกันเป็นมดเลยนี่ไอ้ส่วน
โอ้ยหลบหลบหลบ
แกไอ้หม้อนั้นเอ้ยไม่แล้วไม่แล้วไอ้หม้อนั้นน่ะเป็นมะเขือเทศนะเขารู้ไม่ได้คิดว่าไม่แล้วไม่แล้ว
โอ้ย เดี๋ยว แกเอามาคาไว้ตรงเขียงทำไมล่ะแล้วใคร
อ้าวแล้วไม่ได้ยกไม่ได้อ่ะอ๋อยังหันไม่เสร็จ
เอ้ยหลบดิเฮ้ย
แกเวอร์ยังวะเฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่
โอ้ยหลบดิ
หลบบ้านเดี๋ยวหม้ออยู่ด้วยแกจะไปไหนแกวะ
เอ้ยแกชนฉันน่ะแล้วคนที่มันต้องข้ามถนนตรงนี้ใช่ไหม
เขาเรียกว่าอุปสรรคอุปสรรค
ยายอาจารย์ไปล้าง
ไม่เข้าใจว่าแกเอามะเขือเทศใส่แล้วทำไมแกถึงไม่เอาลงใส่ลงไปในหม้อ
แกเห็นแกก็เอาใส่ดิ
เดี๋ยวจานอยู่ไหนวะ
ไหน โอ้ยโอ้ยมะเขือเทศดิมะเขือเทศเนี่ยมันสั่นแล้วเมนูมันสั่นแล้วมันสั่นแล้วนั่นน่ะ
ตอนนี้ครับโอ้ย เออรีบอยู่จาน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 
โอ้ยฉันเดินไปไหนเนี่ยโอ้ยคนมันดันฉันเดียวดิ
ไปวางกันกลางถนนทำไมเราเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้ยเดี๋ยว
มาเสิร์ฟแล้วครับเอ้ยถูจานร่วง
มันสั่นแล้วไอ้ยาย
เดี๋ยวหม้อแกแยกทำไมวะเนี่ยสองอันเนี่ยทำไมไม่ใส่หม้อเดียวกันเนี่ย
โอ้ยเลอะมากเฮ้ยแกยกหนีไปไหนแล้วฉันจะ
จาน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 อยู่ไหนเอาจานมาดูหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับหลบหน่อยครับทุกคนหลบหน่อยหลบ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 ไปเลย
ห้า
ว้า
มันต้อง150ไง นี่สองดาว
สองดาว
ถ้าเวลาแกบูทแบบพุ่งเร็วๆอ่ะมันจะชนฉันกระเด็นไง
อ้าวก็ไม่ทันไงถ้าเกิดไม่วิ่งเร็วอ่ะ
เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวจะแบ่งหน้าที่กันแก
ฮะ
ล้างจานกับเสิร์ฟเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเอาวัตถุดิบไปสับแล้วก็ไปใส่หม้อ
ทำอาหาร โอเคเห็ดสามอันเห็ดสามอันอ้าวฉันเป็นคนทำแต่เนี่ย
แกทำหมดเลยวะ
ได้เดินอ้อมก็ได้แต่ว่านานนี่ไงสบายมากเลยนะเห็ดสามอันมะเขือเทศมะเขือเทศเออเรือโคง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 ว้า
โอ้โอ้
เดี๋ยวแกอ้อมไปเอาหม้อแล้วไม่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 แล้วเร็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 ว
โอ้ อุ้ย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 เรือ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 
ใส่หม้อใส่หม้อใส่หม้อ
เฮ้ยอุ้ยเรือคงเรือคง
หรือโคงหรือโคงหรือโคง
เรือคง ไม่ได้
เอาวางเอาไปใส่หม้อดิเฮ้ยไม่ใช่หม้อนี้หม้อนี้หม้อนี้
เอ้ย
อยู่ไหน
ไม่ไอ้ใหญ่ไม่แล้วไม่แล้วแกอย่าเพิ่งสับไงไฟมันลุกแล้วอ่ะเดี๋ยว
เอา อันนี้จะเพิ่มวันนี้ที่ลามแล้ว
ลามแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโอ้
อาจารย์เลยอ๋อ
โหแกช้า
แกไม่ไอ้นี่หม้ออ่ะไม่อ่ะเสียเวลา
อะไร ไม่เห็นไงโมเตอร์สับอยู่เมื่อกี้
ฉันบอกแล้วว่ามันไม่
ไม่
โอ้ยใส่หม้อไม่ได้อ่ะ
แล้วแกวางพื้นทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้
เร็วเวลาหมดแล้ว20 วิ
34 คะแนนอ่ะแกยังไงดาวเดียวมันก็ไม่ได้อ่ะถ้าแกทำอย่างเงี้ย
ไอ้เจ้าโอ้โหเป็นไงล่ะ หมดเวลา
24 คะแนน
กี่ดาววะ
จะได้เหรอดาวเดียวก็ไม่ได้
เดี๋ยวมันเป็นเกมสร้างความสามัคคี แกต้องใจเย็นๆเข้าใจป่ะ
โอ๊ย
ถ้าคนที่รักกันเนี่ยเขาเล่นแล้วเขาจะรักกันมากขึ้นเข้าใจเปล่าแกเข้าใจเปล่าเข้าใจ
ก็เดี๋ยวแกก็รู้อยู่ว่ามันต้องทำยังไงค่ะเพราะ ตอนแบบมันเปลี่ยนมาทางเนี้ยแกก็แทนที่แกตอนแรกแกยืนอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมพอแบบมันเปลี่ยนเงี้ยแกก็ต้องเดินกลับมาฝั่งซ้ายถูกป่ะ
อ้าวก็แกตอนแรกแกบอกว่าหน้าที่ของเราคืออะไรของฉันก็คือเสิร์ฟ
ก็ แบบมันแบ่งแล้วไง
และของแกคือทำอาหารใช่เหรอ
ก็แบบมันแบ่งแล้วไงคือมันก็ตอนแรกเราบอกว่าจะแบ่งหน้าที่กันใช่ไหมแต่ทีเนี้ยแบบมันแบ่งครึ่งอะให้แกอยู่ฝั่งนึงอะฉันอยู่ฝั่งนึงแกก็ต้องรับผิดชอบฝั่งของแกก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเกม
เออ
Overcooked ก็เป็นเกมที่แบบว่าสร้างความสามัคคีทำให้เรารู้สึก
สามัคคีมาดิ
เงียบก่อนทำให้เราแบบรู้สึกแบบสนิทกันมากขึ้นใช่ไหมในสถานการณ์ที่แบบคับขันอะไรอย่างเงี้ยเราจะช่วยกันได้แค่ไหนเราจะร่วมมือประสานงานกันได้แค่ไหน <laughs>
<laughs>
ยังไงก็ทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้อีกฝ่ายจะห่วยแตกขนาดไหนเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่นด้วยกันได้อีก
ใช่ไปหัวเต้น ก็เล่นอีกเหรอ
<laughs> ประมาณนี้งั้นสำหรับวันนี้ก็แต่เพียงเท่านี้แล้วกันถ้าเล่นไปมากกว่านี้ก็จะทำให้แบบว่าเลือดลมจะสูบฉีด <laughs> ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะติดตามคลิปเราต่อไปกันด้วยลาไปก่อนเลยแล้วกันนะคะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย
เดี๋ยวเล่นเลขตาเลขตา